คือปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายๆคนเป็นกันเยอะมาก เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะที่ทำให้เราเนี่ยผิวหน้าไม่เรียบเนียน แต่งหน้าติดยาก วันนี้เราจะมาหาทางออกพร้อมกันนะครับว่าสาเหตุแล้วก็ขั้นตอนการดูแลรักษาต้องทำแบบไหนมาชมคลิปนี้พร้อมกันครับ คืออย่างนี้ครับเป็นปัญหาที่หลายๆคนเป็นกันเยอะมากแล้วก็สอบถามกับนุชามาเยอะมากว่าอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่เรียบเนียนส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างถ้าเราจะพูดแบบติดตลกก็คือแบบรูขุมขนมันบานอ่ะก็คือจากที่มันกระชับอยู่เนี่ยมันจะบานออกมาอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยสำหรับสาวๆที่ใช้รองพื้น บี บี คอนซีลเลอร์หรือว่าเมคอัพต่างๆพอเวลาที่เราใช้รองพื้นใช้แป้งใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเวลาที่ทาไปมันก็จะเห็นเป็นรูขุมขนที่เป็นรูรูหรือว่ารูขุมขนของเราเนี่ยมันกว้างขึ้นสาเหตุสำคัญเลยที่นุชาเนี่ยได้ฟังใน Clubhouse นะครับแล้วก็จากแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางที่เขาบอกว่าสาเหตุแรกๆเลยนะหนึ่งก็คือปัจจัยจากกรรมพันธุ์อย่างเช่นกรรมพันธุ์ที่เราเนี่ยอาจจะได้รับผลอิทธิพลมาจากการที่ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความมันเยอะจนมากเกินไปพอเวลาที่ต่อมไขมันของเรานะครับผลิตน้ำมันออกมาจนเยอะมากเกินไปซึ่งสาเหตุนี้จะมีผลทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเกิดการกว้างเกิดขึ้นได้คือต้องคิดภาพอย่างนี้ครับนี่จากที่มันเป็นแบบนี้เนาะมันจะเกิดการกว้างแบบนี้แล้วปัจจัยเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่เราเนี่ยควบคุมได้ยากเพราะว่าเราอาจจะได้รับจากกรรมพันธุ์พ่อแม่ปู่ย่าตายายมาอันนี้เกิดขึ้นได้แล้วในส่วนของปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือปัจจัยภายนอกอย่างเช่นอากาศความร้อนแสงแดดนะครับซึ่งมันมีผลต่อการขยายขนาดของรูขุมขนเพราะว่าในช่วงที่เราเนี่ยไปอยู่ในอากาศที่มันร้อนแบบเป็นประจำอ่ะและทีเนี้ยผิวหน้าของเราเนี่ยก็เกิดการระบายออกของเหงื่อของไขมันต่างๆอันเนี้ยมันก็จะมีผลนะครับถ้าเราอยู่ในอากาศที่มันร้อนมากๆแล้วก็อยู่เป็นประจำเกือบทุกวันมันก็จะมีผลทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันเกิดการกว้างเกิดขึ้นซึ่งตามกลไกของธรรมชาติเนี่ยมันเป็นข้อดีเนาะเพื่อที่จะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเกิดการหลั่งของออกของน้ำมันเนี่ยที่มันเป็นส่วนเกินอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าเราพูดถึงในด้านของ beauty ก็คือความงามเนี่ยเราก็อาจจะไม่ชอบใช่ไหมครับและสาเหตุสำคัญที่ทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันกว้างมันบานก็คือผิวของเราเกิดการ hydration ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการรูขุมขนกว้างต่อเนื่องไประยะยาวนะครับซึ่งถามว่าการทาครีมอย่างเดียวช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยหายจากการที่รูขุมขนกว้างไหมคำตอบคือการทาครีมอย่างเดียวนะครับไม่สามารถช่วยทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับได้แต่การที่เราเนี่ยเลือกใช้ครีมที่มันมีส่วนผสมอย่างเช่น hyaluronic acid ก็คือกรดไฮยาลูรอนเนาะจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นทำให้ผิวของเราเกิดความชุ่มชื้นขึ้นบางคนนะครับทาครีมเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ผลแต่ถ้าเราไปใช้เครื่องผลักวิตามินอะหรือว่าใช้เครื่องที่แบบไอออนโตอะไรต่างๆเคยทำในคลินิกป่ะครับอันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับขึ้นเพราะว่าเครื่องหรือว่าการผลักวิตามินไปใต้ผิวเนี่ยจะส่งสัญญาณทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการรับวิตามินได้ทันทีแล้วก็รับสารต่างๆได้ทันทีอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่นุชาเคยทำและเป็นสิ่งที่นุชาเนี่ยได้คุยกับเพื่อนๆทีมแพทย์เขาก็บอกว่าอันนี้ก็ได้ผลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเนี่ยจะใช้กลุ่มของยา ในการช่วยที่จะทำให้เกิดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับ ลดการอุดตันของรูขุมขนแล้วก็ลดการหลั่งของไขมันเนี่ยเราจะต้องใช้ยากลุ่มของกรดวิตามิน A อย่างเช่นเรตินอยด์นะครับหรือว่าเททิโนอินเนี่ยทาไปแล้วจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการลดการหลั่งไขมันบนผิวหน้าของเรา แล้วก็สองก็คือมันสามารถช่วยลดการอุดตันของรูขุมขนได้ด้วย ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวก็จะได้ทั้งสิวแล้วก็รูขุมขนเล็กลงด้วยนะครับแล้วก็การที่เราใช้ยาต่อเนื่องไปเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ดังนั้นในด้านของการชะลอริ้วรอยนะครับ anti aging ต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยแก่ช้าลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องทาครีมกันแดด ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าเราทาครีมใช้ยาเราจะต้องทาครีมกันแดดด้วย อันนี้จะช่วยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราจะพูดถึงในด้านของเทคโนโลยีสำคัญ ที่จะสามารถช่วยทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเล็กลงได้ก็คือ หนึ่ง ก็คือใช้กลุ่มของเลเซอร์ อย่างเช่น Picosecond Laser อย่างที่นุชาเคยรีวิวไปในด้านของการรักษาหลุมสิว แต่ถ้าในด้านของรูขุมขนเนี่ยมันก็สามารถช่วยทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยเกิดการแคบลง เกิดการกระชับลงได้ อย่างที่นุชาเนี่ยไปทำมารูขุมขนของนุชามันก็ดีขึ้นอ่ะแล้วก็หลุมสิวของนุชาเนี่ยมันก็ดีขึ้น แต่ทุกคนมันก็จะเห็นเห็นไหมเป็นริ้ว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 เล็กๆ คือนุชายังมีหลุมอยู่เล็กๆนะครับ แล้วก็เราก็จะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปด้วยกันก็คือรักษานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Erbium YAG นะครับก็จะเป็นกลุ่มของการดูแลผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็ยิงเพื่อที่จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวนะครับทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเกิดการฟู เกิดการกระชับเกิดขึ้น อันนี้จะช่วยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ อาร์ เอฟ นะครับก็เป็นการส่งคลื่นนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทำลายเพื่อที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อันนี้เป็นขั้นตอนที่แบบจะช่วยทำให้ผิวของเราดูดีขึ้น โดยสรุปเลยนะครับทั้งหมดทั้งปวงที่นุชาพูดมาเนี่ยก็คือการใช้ยา การทาครีมกันแดด รวมถึงการใช้กรดวิตามิน A การทำทรีทเมนต์อย่างเช่น เติมกรด hyaluronic acid เข้าไปเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนาะ รวมถึงการใช้เครื่องมือเลเซอร์ต่างๆ ไม่สามารถทำให้รูขุมขนของเรากระชับถาวร แต่มันจะต้องทำต่อเนื่องนะครับ คือนุชาก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างมาก แต่ก็ไม่สามารถหายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คือด้วยทุนเดิม เราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันมากอ่ะ อันนี้เราจะต้องยอมรับ แล้วก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่าย คือนุชาส่วนตัวแล้วอ่ะนุชาแค่ไม่มีหลุมสิวรูขุมขนกว้างหน่อยนุชาไม่เป็นไร เพราะนุชาก็สามารถ makeup concealer ต่างๆก็ก็ดูดีขึ้นแล้วนะครับ อันเนี้ยถ้าใครที่แบบซีเรียสมากนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดู แล้วก็มันจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดีขึ้น แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทาครีมกันแดด ไม่ว่าจะใช้ครีมใช้ยาใช้เลเซอร์ ต้องทาครีมกันแดด เพราะว่ารังสี ยู วี เอ ยู วี บี รวมถึงคลื่นสีฟ้าต่างๆนะครับ แสงสีฟ้าเนาะ มันก็จะเป็นผลทำให้ผิวของเราเนี่ยแย่ลง ทำให้ผิวเราเกิดการอักเสบเกิดขึ้น ดังนั้นเราจะต้องใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ ถ้าอยู่บ้านนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครมั่นใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องออกไปข้างนอกไปซื้ออาหารไปทำงานข้างนอกเงี้ย เราจะต้องทาครีมกันแดดที่มีความเข้มข้นที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบอะ พี เอ สามบวกขึ้นไป อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างคลิปนี้นะครับนุชาก็รวบรวมจากคำแนะนำของแพทย์ผิวหนังนะครับ แล้วก็ในสาระดีๆของ Clubhouse ที่นุชาได้ไปฟัง พี่เอิร์กเอิร์กอ่ะแล้วก็อาจารย์แพทย์ผิวหนังวรพงศ์นะครับแล้วก็ท่านอื่นๆเนี่ยเขาแชร์ประสบการณ์กันมา แล้วก็เป็นสิ่งที่นุชา add เสริมเข้าไป แล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของนุชาว่าทำแบบไหนแล้วได้ผลเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการดูแลปัญหาผิวของทุกคนนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องสิวเพราะนุชาก็เชี่ยวชาญเรื่องสิวเนาะก็สามารถ add ไลน์นะครับหรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาจะมาทยอยตอบให้ทุกคนแล้วก็อาจจะมีทีมแพทย์ทีมคุณหมอนะครับเป็นเพื่อนๆของนุชามาช่วยให้คำแนะนำด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย